ผู้กล้าหาญคือผู้ปราศจากความกลัว ขืนอยู่แบบนี้ต้องโดนกินแน่ๆ ช่วยฉันออกไปจากเตาอบที ที่นี่มันร้อนเกินไป ช่วยด้วย ถ้าเรากดอบแล้วกินนะ ตั้งใจจะฆ่าฉันใช่ไหม แย่ที่สุดที่ไหนเขาทำกันแบบนี้ ได้โปรดอย่าอบฉันเลย ตั้งใจ สุดต้องกดช่วยใช่ไหมครับ โอเค กดช่วยก็ได้ ฉันไม่ใช่คุกกี้ธรรมดาธรรมดานะอ๋อถ้าอยากจะหนีจากเตาอบนี่ต้องฝึกซ้อมกี่ก่อน นั่นไงสิ่งกีดขวาง อ๋อ กดเอาปึ๊บ กดเอาได้ครับ เพราะว่าเราใช้เมาส์ นี่แน่ ตอนนี้ผมว่าผมเล่นในคอมนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ตั้ง เดี๋ยวต้องไปตั้งทีหลังก่อน ตอนนี้เราตั้งในคอม เก็บกันเนี่ยธรรมดาโถระดับนี้ เราเป็นเทียนเทพ Cookie Run มาก่อนนะครับ ถ้าใครเคยดูผมเล่นนะฮะ แต่ก่อนนี้ติดมากเลย Cookie Run อันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ Cookie Run OvenBreak เวอร์ชันเก่านะครับ คนละตัวกันนะ เวอร์ชันนี้มันจะสามารถท้าประลองแข่งขันกับผู้เล่นจากทั่วโลกได้ random มาแบบเจอประมาณบราซิลอะไรเงี้ยนะ ตอนนี้ลองสไลด์หลบดูบ้าง สไลด์นี่ด้านขวาใช่ไหม นี่ไง ฝีมือใช้ได้เลยนะเนี่ยอ๋อ คราวนี้ลองสไลด์อะไรนะ มันยากยังไงอะถามหน่อยสิ นี่ไงเล่นทุกวัน เยลลี่อันหนึ่ง เย้ทีนี้ก็หนีได้แล้วไปกันเถอะ ขอบคุณที่ช่วยฉันหนีจากตบนะ ก็มีปุ่มให้กดออกอย่างเดียวอะนึกว่าจะกินฉันซะแล้วคือจะแดกตอนแรก <laughs> ไปต่อครับผม กรุณากรอกชื่อ เทา เถาวัลย์เมืองหนาว เจ้าสาวของคุกกี้ แตงกวาไร้ชื่อ โดนัทตักดี เยลลี่เมืองมนุษย์ แตงไทยใหญ่ พฤกษางองแงง สาลี่สู่พลัง คลองแคลงขนาด ใคร <laughs> เป็นคนคิดวะ คลองแคลงขนาดไอ้นี้เท่ดีว่ะ ไม่เอากาแฟเมืองนอก ดอกรักนางตานี ดอกปากกาโผล่บินได้ มาเฟียเบอร์หนึ่ง เออ นี่แหละ มาเฟียเบอร์หนึ่ง มีด่านให้เลือกดูนะ มาเฟียเบอร์หนึ่ง ชื่อเท่นะ เงื่อนไขการปลดล็อกหนึ่งร้อยอ๋อ นี่คือด่านสอง นี่ด่านสาม โอ้เมืองสวยนะเนี่ย ดินเมืองฟักทอง ภูเขาไอศครีม อาณาจักรที่ล่มสลาย อันนี้เราเป็นเด็กอยู่ครับ ไอ้ไก่เนี่ย เราต้องเล่นอันนี้ก่อน ลองเข้าแข่งขันเพื่อชิงรางวัลดูสิ ตายนะถ้าแข่งแบบเนี้ย โอเค ไปเริ่มมันดีกว่าครับ เวลาการแข่งขันสามนาที อ๋อ อันนี้คือเราเจอกับคนอื่นนะ เตรียมแข่งขันลง ตอนนี้แหละไปกันเลย ไม่รู้ว่าตั้งมาจะติดหรือเปล่านะ เอ้ยติดติดอยู่ มีสกอร์อยู่ด้านขวาบนเห็นไหมครับ แล้วก็มีคนเกาหลีด้วย คือเราจะไม่ได้ เราจะไม่ได้วิ่งคนเดียวอีกต่อไป มันเล่นพอเล่นปุ๊บมันจะทำให้เรานึกถึงสมัยก่อนนะ เหมือนย้อนวัยเด็กอะ่ะ ตอนนี้เราได้ที่หนึ่งครับ โหคนบ้าในเก่งเหลือเกิน เพิ่งเล่นตาแรกนี่เราได้ที่หนึ่งแล้วอะ ไม่ธรรมดาจริง ถามว่ามียากกว่านี้ไหมครับ ขอแบบยาก ยากสุดๆเลย แต่ว่าก่อนหน้านั้นนี่ สะสมคำว่าโบนัส เรียบร้อย บินขึ้นสวรรค์บนฟ้า นี่ไง ดีสักพักเราก็จะตายแล้วแหละ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย ขอกินหน่อย มันคืออะไรวะ อ้าว อยู่ๆก็ตายเฉยเลย อ๋อ มันเป็นเพชรเปิด คะแนนดีที่สุด ธรรมดาก็ผมมันเก่ง นี่ ดูด้วยมาเฟียเบอร์หนึ่ง มันชื่อเบอร์หนึ่งอ่ะ มันก็ต้องอยู่ที่หนึ่งอ่ะดิ เมื่อจบเกมจะได้ผลรางวัลตามแบบที่ได้ เราหมุนเวลาดูเลยปั๊บ หมุนการแข่งขัน นอ มาเฟียเบอร์หนึ่งว่ะ อันดับหนึ่งกับถ้วยหีบรางวัลไปเลย รับของรางวัล นี่ เปิดเลยครับผม แตะเพื่อเปิด อ่า สมมติเวลาเสร็จแล้ว อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอเค หีบทองนะครับ นี่เปิดมาได้เพชร ได้เหรียญ ได้ตุ๊กตาใหม่ ได้ชีสดอบ มันจะกดได้ทั้งหมดหกอันเนี่ย คุกกี้สาวผู้ล่าเริง แล้วก็ได้ช็อกโกดอบ ประมาณนี้ กรี๊ดดีใจที่รู้จักนะ เราคือคุกกี้สาวผู้ร่าเริง ไปดูคุกกี้ใหม่กันเถอะ อ่า ดูคุกกี้ใหม่ เหมือนตื่น เหมือนแบบเพิ่งตื่นเต้นนะ เพิ่งเคยเจอคุกกี้ใหม่อ่ะ เข้าตรวจสอบคุกกี้ที่เนี้ย อ่าจ้า จ้า จ้า รวมคุกกี้กระหารครบแล้วนี่ ลองอัปเกรดสิ ต้องอัปเกรด ไอ้ ไอ้โง่นี่เหรอ เปลืองตังค์นะเนี่ย อืม สุดยอด อะไรอะ กล้ากล้ากลัวกลัว <laughs> นี่คือความสามารถเขาหรือ อัพแล้วนะครับ โอ้โห ยอด ยืนยันหน่อย เสร็จแล้วเรา คุกกี้นี้จะปลดล็อกที่เลเวลสาม อ๋อ ดูแล้วครับ อธิบายจบแล้วเตรียมวิ่งเลยนะ เอามาได้สุด จะมาแล้วไปวิ่งกันเลย ลองจำนวนผู้ลงทะเบียนทั้งหมดก็ได้สั่งคนรับ ใช่ ได้ ได้ ได้เพชรมาแล้วครับ ธรรมดาที่ไหนล่ะ เวอร์ชันนี้คือจะสามารถประลองแข่งกับเพื่อนๆได้นะครับ ตัวต่อตัวนะ อ๋อ มาแล้ว รันดีครับ รอเลย แล้วจะมีพวกคุกกี้เพชร character ใหม่เต็มเลยนะ เดี๋ยวเราต้องรอดูกันไปว่าจะมีอะไรมา คือภาคก่อนเนี่ยมันจะใช้ไอหัวใจในการวิ่งใช่ไหมครับ แต่ว่าภาคนี้ไม่จำเป็นนะ ที่เราต้องส่งหัวใจครับในการวิ่ง ภาคนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ แล้วเรามีระบบเก็บถ้วยรางวัลใหม่ๆ คือมันเปลี่ยนแปลงใหม่มันดูน่าสนใจมากอะ เราต้องรอดูว่า ผมจะเก็บอันดับได้สักเท่าไหร่ แล้วมันยังสามารถชวนเพื่อนทาง Facebook ได้นะครับ แล้วก็หรือว่าจะผ่านบลูทูธก็ได้ โห มันช่าง สุดยอดแจ่มแมวอะไรขนาดนี้นะฮะ คือเล่นๆกันอยู่นี่รู้จักเพื่อนข้างๆเลยนะ แบบเวลาใครสมมุติว่าเล่นบน บี ที เอส เนี่ยนะ แล้วเจอคนเล่น Cookie Run นี่เราเปิดบลูทูธเลย ดวลมาเลยครับ ถ้าเราแพ้ก็ตบตรงนั้นเลย เกือบโดนชน ได้อยู่ นี่ไงหลบมาดิ คือเราเล่นเนี่ยเราก็ยังได้ที่หนึ่งอยู่ดีครับ ใช่ไหม ด้านขวามันสูงสุดแค่แปดแสน เพราะอะไรอะ เพราะว่าเราเก่งไงครับ คนบ้าอะไรชมตัวเองก็ได้ ความสามารถพิเศษของ Cookie Run ตัวนี้คืออย่างที่ผมบอกแล้วครับ กล้ากล้ากลัวกลัวมันคืออะไรวะ กล้ากล้ากลัวกลัว นี่คืออันนี้เห็นไหมครับว่าที่สองเขา คะแนนหนึ่งล้านเท่าไหร่นะเขากำลังตามเรามาอยู่ ถ้าเราเผลอนิดนึงนี่อาจจะตายได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้หัวใจ หัวใจกระเดิดหัวใจจะหมดแล้ว คุณดู ขอหัวใจหน่อยเอือ ตายครับเราไม่ซื้อด้วยอ่ะซื้อก็ได้กดไม่ทัน แผนที่ดีที่สุด ทีนี้ก็มาดูว่า โถมาเฟียเบอร์หนึ่งอะธรรมดา วันใดที่เราตกอันดับเราเห็นเป็นมาเฟียเบอร์สองนะครับ ไอเพชรคิตตันจิ๋ว ปึ๊บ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  ทำไมพวกนี้มันเล่น มันกระจอกหรืออะไรวะโอ้ยังไม่จบอ๋อแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่ง กำลังประมวลผล ลุ้น มาเฟียเบอร์หนึ่ง เฮ้ยธรรมดาว่ะ ที่หนึ่งมันเป็นของข้าดูดิ คุกกี้กล้าหาญโง่ๆธรรมดา ชนะ อันนี้เขาวิ่งผัดเลยนะเนี่ยเราไม่วิ่งผัดอะไรเลยนะ รับของนี่ครับรออะไร ปลดล็อกดินแดงสองว้าวได้ด่านสองแล้วเดี๋ยวเราลองเล่นด่านสองกันหน่อยดีกว่า เนี่ยแข่งหนึ่งหนึ่งลองดู เพิ่มเพื่อนที่อยู่ใกล้เราก็จะได้ ได้ตัวไปเราอินเทอร์ Facebook ได้เพชรอีก ขอเป็นเพื่อนอันนี้คือใคร add ผมมาปะ ยังไม่รู้จักข้าแล้วท้าซะเลย เอาด่านสองดีกว่า เฮ้ยอันนี้ดีกว่าไม่เคยเห็น พิเศษด้วย ตัวเหรอเอานี่ก็พอคุกกี้โง่ๆถ้าตองและสามารถแข่งขันได้เพียงหนึ่งครั้งและต้องเริ่มใหม่หนึ่งชั่วโมงได้หนึ่งชั่วโมงก็พอ อุ้ยเขาเวลหกว่ะต้องต่อสู้จริงๆและด่านนี้เรายังไม่คุ้นเลยนะ ไหน ลองดวลกันหน่อยครับหมั่นไส้ใครนี่ดวลเลยดูเอล เฮ้ยลืมเก็บหัวใจชิบหายแล้วกูโดนชนอีกโอ้ด่านพิเศษพิเศษจริงๆพิเศษใส่ไข่ ตายแน่กูฮัลโหล ยังไม่ทันเล่นเลยจะตายแล้ว อายเขานะเดี๋ยวเราเปลี่ยนชื่อดีกว่าตอนนี้ไม่เล่นแล้วเฟียเบอร์หนึ่ง อะเดือ ทำไมตายง่ายอย่างวะ โอ้โหหนึ่งแสน อย่านับว่ามันเป็นคะแนนดีกว่า นับว่ามันเป็นแบบ อืม คะแนน คะแนนเดินเล่นอะไรอย่างงี้ดีกว่านะ <laughs> ไปท้าเขาแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าเล่นนะครับด่านนี้ อันตรายนะครับผม มีชนะบอกเลยนะ ผ่านแล้วกู ชนะศูนย์ครั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลองเล่นด่านใหม่กันกันก่อนดีกว่า เฮ้ย ไอ้เอาไม่เอายกเลิกยกเลิก เออเออใช่เอออ๋อเล่นแบบนี้ โอเคโอเค ไป เวลาการแข่งประมาณแปดนาที โห มีแต่คุกกี้หน้าใหม่มาทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็จะมีไอ้ซอมบี้มาตัวหนึ่ง แม่มดไปไหนแล้วตอนนี้ทางสะดวก เฮ้ยลืม เออด่านนี้นะถูกแล้ว อ๋อด่านนี้น่ารักเลยเนี่ย เราลองลองเดินดูเชิงก่อนครับ เพราะว่าเราไม่เคยเล่นด่านนี้ วู้ ไปข้างบนหมีน้อยอุ้ยอะไรกันโดดลงมา มากินหน่อย นี่ไงกินไปดิ เราต้อง แข่งอุ๊ยโดนชน เราต้องแข่งกับ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนอีกเยอะแยะเลยนะครับตอนนี้ แล้วเราโดนชนไปแล้วด้วย ไม่เป็นไร ถือว่าข้าอ่อนให้ จะตายแล้วครับผม ลองเชิงก่อนเขาเรียกว่าลองเดินลองเชิงด่านนี้ก่อน ตาย ไปต่อเดี๋ยวครับรออะไร เสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับ ตอนนี้คือเราอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะ ไม่มีอันดับบอก แต่ว่ามีเห็นเมื่อกี้อยู่มีซอมบี้เอ่อคุกกี้ซอมบี้อยู่ อาจจะโกงเลยทีเดียวนะ นี่ไง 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 โอ้โอ้ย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  เกือบชน เจลลี่น่ากินนะครับ คือผมดูแล้วนี่ผมรู้สึกหิวเลย อ่า เรียบร้อยแพ้ ได้หนึ่งล้าน หนึ่งล้านห้า สงสัยต้องเปลี่ยนชื่อแล้วครับ โอ้มาเฟียเบอร์สอง ไอไอซอมบี้น่าจะได้ที่หนึ่ง อืมก็เหมือนจะแพ้ฮะ อีกแค่นิดเดียวเองอะโอ้โห ก็โหลดได้แล้วนะครับ วันนี้ลองไปโหลดกันดูนะ Cookie Run ที่ App Store หรือ Play Store ถ้าใครที่ใช้ Android กับ iOS นะครับ พร้อมลุ้นของรางวัลมากมายเลยนะครับ ลองดูรายละเอียดได้ที่ เว็บ Cookie Run นะครับ ดอท คอม สแลช ที เอช และที่สำคัญนะครับ อย่าลืม Connect Cookie Run กับ Game Center นะครับสำหรับ iOS หรือ Connect ผ่าน Play Store นะสำหรับคนที่ใช้ Android ด้วยนะ ไม่งั้นเวลาเปลี่ยนเครื่องเผื่อลบไปเกม ข้อมูลจะหายไปนะครับ และอย่าลืมลองไปเล่นดูนะครับ เวอร์ชั่นใหม่มันแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Cookie Run นะครับ OvenBreak นะ เวอร์ชั่นใหม่ลองดูนะครับ ดูตัวละครซะก่อนนะ ดูให้ดูคร่าวๆก่อน น่ารักดีนะ มะเขือเทศสุดเฮียบ ชื่อบางทีชื่อภาษาไทยมันก็เกณฑ์ไปหน่อยนะ มี epic มี rare โอ้โห ธรรมดา epic ที่ได้สุดยอด rare น่าจะหายากนะครับ หมวกล่าวิญญาณ แล้วเวลการหลบหนี นี่เพิ่งเวลสองครับ เดี๋ยวไปกัน เดี๋ยวขอซุ่มไปเก็บเลเวลก่อน เดี๋ยวเจอกันแน่นอน ใครเก่งท้ามาเลย เดี๋ยวจะแปะชื่อไว้ให้นะ มาเฟียเบอร์หนึ่งท้ามา แล้วใครชนะนี่แคปไปโพสต์ทีนะหน้าเพจ เพราะว่าคงไม่ได้โพสต์หรอก เพราะว่าข้าคือ คุกกี้กล้าหาญยังไงล่ะ ความสามารถพิเศษคือกล้าขึ้นมาอีกนิด เอ้า <laughs> อ๋อ มันเปลี่ยนตามเลเวลนะ กล้าขึ้นมาอีกนิด อ๋อ โอเคครับ ตอนนี้ยังกล้าๆกลัวๆนะฮะ เดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บเลเวลกล้าขึ้นมาอีกนิดก่อนละกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับ Cookie Run Cookie Run ศึกคุกกี้หนีเตาอบนะครับ เวอร์ชั่นใหม่ลองไปลองเล่นดูนะ โหลดมาเจอกันครับ วันนี้ลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ